เดินทางมาถึงไร่เลครับ ตอนนี้ มุ่งหน้าสู่การปีนผา
กันมีเป๋ากางเกงไหม พี่กันเอาโทรศัพท์ใส่ในกระเป๋ากางเกงลูกซิปลูก
ผิดแล้วแก้มเออ
ใส่กางเกงว่าไปใส่
เออ
อะไร
ถูกแล้ว ตอนนี้พี่กันน้องแก้มกำลังจะปีน หน้าผาครั้งแรกในชีวิตนะ เป็นไงบ้าง
โทรศัพท์ใส่กระเป๋ากางเกง เวลาปีนทีละคนเขาจะถ่าย พี่กันไว้ให้ แต่แม่อาจจะตามไปอยู่นะแต่ว่าไม่กลัว
เตรียมตัวครับตอนนี้ กำลังเตรียมที่จะปีนหน้าผาแล้ว มาเก็บมานี่นะครับพี่กันกำลังจะปีนหน้าผาครั้งแรกในชีวิต หลังจากที่ ตื่นเต้นมาพักก่อนที่จะขึ้น
ไปเรื่อยๆ ดูให้แน่ใจว่าเหยียบตรงไหน
When I made it once.
When you all the way up, I take you photo.
My friends is gonna laugh at me if I don't do it.
It's not that easy to go up.
Not that easy.
เก็บนางหลงท่านเลยลูกนางหลงท่านเลย โอเคแบ่งง่ายนะ ไอ้นั่ง พิงกระเป๋ามานั่งไง เก็บนั่งนั่งพิงกระเป๋าแก้มชี้น้องนั่งพิงกระเป๋า นั่งพิงกระเป๋าตรงนั้นเออ พิงกระเป๋าตรงนั้น
โอ้โหเฮ้ยพี่การทำได้เหรอ
เท้าอ่ะ
โอเคครับผม
โอเค นั่งนั่ง
อ่านั่งเอ็นหลังมาเลย
นั่งเอ็นหลังมาเลย
อ่านั่นแหละ เอ็นหลังมาด้วย เอ็นหลังด้วยครับ
เอ็นหลังเอ็นหลัง
เอามือจับเชือกก่อน อ่าโอเค นั่นแหละเท้ากว้าง
อาหารมาบ๊ายบายไหม
เอ็นหลังหน่อยเอ็นหลังหน่อย
เอ็นหลังหน่อย
อ่านั่นแหละ
อย่าถีบเยอะอย่าถีบเยอะ
อ่านั่นแหละ อ่าต้นไม้ด้วย
เขาจะถ่ายข้างหลังได้
เป็นไงบ้างสนุกไหม เย้ เรียบร้อยอีกหนึ่งคน
จะมองไป
ฮะ
ฟาดมาหาที่กบมาได้บนเสียวจะตก
เหรอ เฮ้ยเราแก้มลุยแล้วครับ นี่ แก้มใจเย็น
ถ่ายวิดีโอให้นะ ใช้ขา
ผมไปนั่งไป
ก้มมาดูเท้าขวา ยืนเลย เหยียบแล้วยืน เท้าซ้ายประมาณหัวเข่า สูงอีก อ่าเอามือซ้ายขึ้น นั่นแหละ โอเค เอายืน
แก้มเหมือนในหนังเลยหรอก
อ่ายืนด้วยเท้าขวาเลยครับ อ่าฮะ นั่นแหละ
แล้วแล้วเก็บ
เอ๊ะน้องเสียสมาธิ
ไปเรื่อยๆเลย
นาลีเราตกเจ้าหานาลี นี่ครับ การท่องเที่ยวคือการเรียนรู้ มีทั้ง เรียนรู้ในการเล่นกระดานโต้คลื่นแล้วตอนนี้มาปีนหน้าผานะ ผมดูก่อนครับ อาจจะลงช่องของเอมา hotsia ก็ได้ หรืออาจจะลงช่องของ นางนาลีนะครับ
อ่าโอเคเอาเท้าขวา อ่าเท้าขวาเหยียบตรงไหนเท้าขวาดูดีๆก่อน สูงหน่อยได้ไหมตรงนี้อ่าตรงนั้นโอเค ยืนด้วยเท้าขวาเลย เอามือซ้ายไปที่มือขวา อ่าแล้วเอามือขวาไปทางขวา อ่ามือขวาขึ้นไปขวา นั่นแหละอ่า
อื้อหือ
เนี่ยวงวงโคตร วงโคตรยากเลยตรงนี้ วงเนี้ย
นั่นแหละยืน
ก็ยังไม่อยาก
เท้าซ้ายตรงหัวเข่า
นี่เมื่อกี้เป็นหินจักรจันทร์รอบข้างเลย
อื้อหือไม่เร็ว
ใช้กำลังขาลูก หาที่เสียบขาให้ได้
อันนี้ก็
อ่าเท้าขวาไปขวาก่อน นั่นแหละ
ไปนู่นแล้วครับเกือบถึงแล้วครับ
ขยับเท้าขวาขึ้นหน่อย
สุดยอดจริงๆครับ
อ่าโอเคนั่นแหละ
อืม
ก้าว ก้าวยาว
โอเคขยับเท้าขวาเข้ามาหน่อยอ่าเท้าซ้ายสูงๆนั่นแหละ เอายืนจะถึง
มันแต่แงนดูมันเก็บหายป่ะ มาเก็บไปเรื่อยนะลูก
โอเคครับผมได้แล้ว
อืม
อ่านั่งได้เลย โอเคเอ็นหลังมาเลยครับ โอเค มือปกมานั่นแหละโอเค
นี่แหละ
พยายามใช้เท้าพยายามใช้เท้า control ตัวเองไว้
เอามือค่อมเชือกไว้ลูก
เอ็นหลังเลยเอ็นหลังเลยครับมือไม่ต้องครับ อ่า
ผลักขาออกมาเลยลูก
นั่นแหละ
เออ เออ นั่นแหละ เออ แล้วก็
นั่นแหละ
ไม่ต้องจับเชือกลูก
ไม่ต้องไม่ต้องบังคับตัวเองไปขวาครับปล่อยทิ้งดิ่งมาเลย
ปล่อยดิ่ง มาบ๊ายบายหน่อยไหม
เท้าอย่ารีบลงเท้า
อ่ะขอถอดหยุดก่อนหยุดถ่ายรูปซะหน่อย
มาบ๊ายบายหน่อยไหม
โอเคอ่ะน้องลองเอาเท้าขึ้นสูงกว่านี้หน่อย
เท้าขึ้นสูงนี่
อ่าแล้วก็
เออแล้วก็ถีบนิดนึง
เอาเท้าทั้งสองเลยทั้งสองเท้า
ทั้งสองข้างเลย
อ่าแล้วก็ยืดขาตรงๆอ่าเอ็นหลังหน่อยเวลาลงอ่าอย่างนั้นแหละ
เออเนี่ย
ถีบไปนิดนึงลูกเออไต่มาไต่มา
เออ
ถ้าเรารู้ว่าเราไม่มีทางตกเราจะไม่กลัวลูกโอ้โห
เอายืน
ยืน
ม่วนก่อแก้ม
เป็นไงลูกเป็นไง
เป็นไง มาสัมภาษณ์หน่อยเป็นไงบ้าง
เป็นไง มันไหม
มันไหม
โอ้ย so
เป็นไง
โอ้ it's so
ฮะ
high
โอ้ สุดยอดนะครับ
โอเคยเทิร์นมา
เขาทำใจยากมากเลย
เรียบร้อยครับ
เขากลัวความสูง
แก้ม แก้มขอสัมภาษณ์หน่อยลูกเป็นไงบ้าง ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นค่ะ
หนุกไหม
แบบยายสนุกค่ะสนุกท้าทายดีเนาะ
โอเค ระวังลื่นครับ
อยากปีนอีกก่อน
You can do it.
นี่ให้กำลังใจเพื่อนด้วยครับ
ท้าทายไหม ไหนกันละ
เก่งมากเก่งมาก
ท้าทายไหมไม่ต้องมาตรงนี้มันสูงลูก
มาถ่ายรูปคู่กันหน่อยถ่ายรูปคู่กันหน่อยสองคน
ลงมานะ โอ้ย
มาหันมาหันมา
เนี่ยเรื่องอะไรก็ลงมาได้เลยอ่ะ
หนึ่ง สองสาม
อะไรกันอยู่
หนึ่งสองสาม
เอ๊ะนี่ว่าถ่ายรูป
เออเนี่ยหนึ่งสองสามมาเพื่อถ่ายรูปลูก โอเค
To the left, to the left.
You will absolutely back down.
Uh, Alex, put your weight on your left foot. Yeah, look around, enjoy the view, Alex. Enjoy my country first. You can do everything, yeah, but except untie the knot, okay? You like to come down, yeah, Alex? Would you come down? Just you spread your leg out. Have go left, yeah, keep follow the center gravity.
วิ่งกันไปทางขวานะครับ อ่าจับสั้นก่อนคลายแขนก่อนก็ได้ ไป ทางขวาสูง ทางขวาไปขวา
Uh, Alex, would you lean back out more, like the side the left okay?
เลี้ยวขวาเลยครับไปขวาเลยไปทางขวาเลยนั่นแหละ อ่าไปทางขวาเลยครับ เสร็จแล้วเวลาติดแล้วก็เลี้ยวซ้าย อ่าเลี้ยวมาทางย้อยมือซ้ายขึ้นเอาเท้าขวาขึ้น เท้าซ้ายกว้างๆครับข้างบน ดูเท้าซ้ายข้างบน ดูอีกดูดูดูดีๆอ่ะ เทตัวมาทางซ้าย นั่นแหละเอาเท้าขวาไปที่เท้าซ้าย นี่เท้าซ้ายตรงหัวเข่าตรงหัวเข่า นั่นแหละเอามือขวาขึ้น อ่ามือซ้ายตรงสีขาวเท้าขวาขึ้น เอายืน ยืนได้ยืน อย่าจับเชือก เอามือขวาอยู่ตรงหน้าก่อนมือขวาไว้ตรงหน้าก่อน นั่นแหละเอายืน ยืนพร้อมเนี่ยมือขวาขึ้น มือซ้ายอยู่ที่เดิมครับมือซ้ายอยู่ที่เดิมตอนนี้ยืนอย่างเดียว นั่นแหละ อยากเท้าขวามาซ้ายหน่อยเท้าขวาโอเคเอามือซ้ายไป นั่นแหละ เอายืน เอ๊ะดูสีขาวขาวบนหัว
ลงมาแล้ว
เอ็นหลังมาเอ็นหลัง
Nice. Look around, look around.
เรือจ้า วางเลยเราเรือก็ควักเลย เอามือซ้ายจนมือซ้ายจับได้ข้างบนสูงๆเลยบนหัวเอาเท้าซ้ายมาที่เท้าขวาเท้าขวามานี่นะ เอาเดี๋ยวดูก่อนนะเดี๋ยวเชียร์มือใช่เหรอโอเคเอามือซ้ายสูงๆหน่อยมือซ้ายนั่นแหละนั่นแหละจับในร่อง
Ed, you okay? Really good, really good.
มือขวา มา อ่ามาทางขวาเลยครับเลี้ยวมาขวาเลยนั่นแหละเท้าขวาเออโอเค
Sorry? Come down. Okay, can you climb back down to the right a little bit?
โอเคเอาไปนั่นแหละยืน
Right foot down. Yep, yep, yep. I got you, no worry. And then your left foot down as well.
ขยับ มือขวาไปขวาหน่อย เอาเท้าซ้ายขึ้นโอเคแล้วไปจับอีกร้อยถูกไหมเอามือซ้ายไปที่มือขวาจับมือขวาไปจับอีก ร้อย
You say, oh my Buddha, oh my Buddha.
อ่านั่นแหละยืน
Okay, now let's go your hand from everything. Free your hand.
ยืนได้ไหมถ้าแบบนี้ยืนได้ไหมถ้ายืน ได้ยืน
And lean back, lean back. Watch your knee, watch your knee.
อ่านั่นแหละยืนยืนยืน
Ah, gonna be more step, yeah.
นั่นแหละ
Uh, and yeah.
เท้าขวาขึ้นครับอ่าระวังแก้มที่แก้มเอายืนนั่นแหละมือขวาไปขวาก่อนมือขวาไปทางขวาก่อนลงมาลงมาลงมาหนักหนักหนักเท้าเท้าซ้ายยืนเลยนั่นแหละโอเคเอาเท้าขวามาที่เท้าซ้ายนั่นแหละโอเคเท้าซ้ายขึ้นสู่เข่าทางซ้ายอ่ะอีกนิดนึงโอเคเอามือขวา
No.
อ่าเอาเรือเราเอื้อมมือขวาถึงแล้วทีนี้มือขวาอยู่ตรงหน้าตรงสีขาวๆนั่นแหละโอเคเอายืนแล้วเอื้อมมือขวาขึ้นยืนด้วยยืนด้วยยืนยืนให้สุดยืนให้สุดนั่นแหละใหญ่บนมือซ้ายเป็นใหญ่นั่นแหละโอเคเอาเท้าซ้ายมาทางซ้ายเท้าซ้ายขยับมาซ้ายอ่าตรงนี้ตรงนี้โอเคอ่าขยับเท้าขวามาด้วยนั่นแหละขยับเท้าขวามามาซ้ายหน่อยอ่านั่นแหละเอาทีนี้มือซ้ายเริ่มถึงแล้วหมุนทางซ้าย อ่านั่นแหละยืน ตรงเชือกตรงเชือกบนหัวครับ ยืนด้วยยืนด้วย อ่า โอเคจับสองมือเลย เท้าซ้ายขึ้นไปซ้าย สูงอีกสูงอีก โอเค ให้สุดให้สุดข้างบนเลยข้างบนทางขวา นั่นแหละ อ้าวยืน หลังครับเอ็นหลังมาเอ็นหลังมา
เขาก็คุยโทรศัพท์ตลอด
มือไม่ต้องครับ พยายามเท้าเท้าอยู่ที่เดิมก่อนแล้วเอ็นหลังมาก่อน เอ็นหลังครับ พยายามเอ็นหลังครับ แล้วยืดขาตรงๆอ่าอย่างนั้นแหละ เอ็นหลังมา ไม่ไม่ได้ก็ เออเดี๋ยวเราจ่ายทำงานอยู่ อย่าไม่นั่งไม่ต้องมาทางซ้ายครับ น้องทิ้งดิ่งทิ้งตัวเองอ่ะไม่ต้องบังคับเลยนั่งนั่งไปเลย นั่นแหละนั่นแหละคือทางของลงไปอ่า โอเค
เป็นไงบ้าง เหนื่อยยังไงบ้าง
ยิ่งตอนที่แบบมันแบบเรียบๆแบบบ่ค่อยเห็นอะไรให้เกาะ
อืม
ยิ่งน่ากลัว
เหรอ
น่ากลัวมาก
ใจสั่น หนาวเป็นไงบ้างเหนื่อยไหมพี่กัน
อุ้ยดู ขาสั่นเลย
สุดยอดเลยครับ
เหรอ
เก็บบ่เข้าผาบ่เข้าถ้ำ
บ่เข้าอ่ะไม่เห็นเขาไม่เห็นเขาพูดอะไร
เหนื่อยไหมแล้วมือมือเมื่อยไหม
เขาได้
เมื่อยตอนที่ต้องยกตัวเองขึ้นมาอ่ะเหนื่อยมาก
เออตรงนั้นน่ะเหนื่อย
เหนื่อยสุด
โอเคครับ